You feel that? Oh, shit.
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อติ๊กครับผม
เอ่อช่วยแนะนำของแต่งได้ไหมครับ
ครับผม อ่า
อ่า
อันนี้ รถพี่ก็ ของแต่งไม่เยอะ เน้นใช้งาน เน้นสวยงาม
ครับ มีแต่งอะไรไปบ้างครับ
อ่าบอกปีรถก่อน รถพี่ปีสองพันสิบเจ็ด
โอเค
ออกปีห้าเก้า รถก็เกือบ เกือบ อ่าสี่ปีกว่า รถพี่ถ้ารถปีสองพันสิบเจ็ดเราจะรู้อยู่ว่าโช้คมันโช้คเดิมมันจะเป็นโช้ค เนี่ยโช้คเดิมมันจะเป็นโช้คดำ
ใช่
ถ้าเป็นรุ่นปีสองพันสิบเจ็ดแต่พี่เอาไปทำเอาไปหุ้มเป็นสติ๊กเกอร์
อืม
สติ๊กเกอร์ wrap สีออกทอง แต่ไม่ทองเด่นมาก เพราะว่าที่พี่ไม่ใส่ สติ๊กเกอร์ทองแบบว่าเหมือนโครเมียมเพราะว่ามันจะดูออกว่า งานหุ้มมาอย่างนี้จะมันยังพอแบบเนียนอยู่ พอเนียนอยู่
ใช่ ใช่ครับ
นี่ก็เลยนี่ก็สวยอยู่ นี่ทำจากร้าน ร้านเอ็นไบไม่ได้โฆษณานะ ทำจากร้านเขาทำร้านเขาได้เจ้าของก็ใจดี
<laughs> ไม่ได้โฆษณานะ
ก็ ไหนดีทีนี้
อันนั้นประมาณเท่าไหร่ครับอ่าปั๊มหน้านะ
นี้เป็น ปั๊มไหน อันนี้
อ่าทั้งชุดเลยทั้งชุดหน้าเลย
โอ้ อันเนี้ยโดนหลอกหลายคนแล้วนึกว่าแมมโบ้แท้ ไม่ใช่ มันเป็นชิ้นงานสามมิติ ผมซื้อจาก
อ๋อ
บุญมี อาร์ สิบห้า ครับ อ่าทีมงานล้อทอง มันเป็นชิ้นงานสามมิติ ที่เป็นตัวครอบไปเฉยที่เป็นปั๊มเดิม แต่เราใช้ สาม เอ็ม แปะแล้วก็สายรัดรัดพอดีนี่เพิ่งไป service เปลี่ยนผ้าเบรกมาก็ไม่ติด สาม เอ็ม มาทริปด่วนก่อน เออเลยมาอย่างนี้ อันนี้ก็ของบุญมีเหมือนกัน อันนี้ sub tank ทีนี้มันเป็นงานหลอกคนเห็นโอ้โห ของจริงเนี่ยบอกไม่เป็นตัวหลอกใส่สวยๆเฉยผมว่าผมเน้นสวยงาม
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็อันนี้เป๊กล้อ เป๊กล้อของ Spyker ซื้อจาก Shopee เนี่ยครับเพราะเห็นใส่ตัวนี้เพราะว่าผมไม่ชอบที่เป็กที่ไม่ชอบที่แบบว่ายื่นออกมามันใหญ่เกิน เพราะว่ารถเรามันเป็นทรงสปอร์ต ถ้าเราใส่
ใช่
ใส่แบบการล้มล้อหน้าเป็นล้อหน้ามันใหญ่ๆ มันดูไม่เข้า ผมก็หาอยู่ว่าแบบไหนดีกว่าแบบไหนไม่ใหญ่เกินไม่เทอะทะ ผมว่าเห็นอันเนี้ยเออมันสวยดีไม่เทอะทะแล้วดูแบบลูกเล่น เพราะว่าผมมาชอบดูพวกรถตัวพันเขาแต่งมันจะสวยๆไทเทอย่างนี้ เราก็คันเล็กกันเนาะ
ใช่ ใช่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 พี่ใช่พี่
เอาแบบว่า งบประหยัด อันนี้ดีกว่าประมาณนี้ผมว่ามันคืออะไรมันคือเขาควายใช่ไหมไม่ใช่
ไม่ใช่
มันเป็น เป็นงานหลอกเหมือนกันจากในเพจในกลุ่มกลุ่ม อาร์ สิบห้า เขาพี่ๆเขาทำมันเป็นงานปั้น มันเป็นงานปั้น งานแบบทำมาเป็นบังลมหลอก ไอ้ที่ MotoGP เขาใช้กันนะครับในสนามแข่ง
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะอ่าแบบตัวระบายความร้อนเหรอ
ตัวเนี้ย ใช่ครับเพราะว่าไอ้ตามหลักจริงๆที่ MotoGP ที่เขาใช้กันนะครับช่องลมเข้าตรงนี้
อืม
ระบายระบายอากาศตรงนี้เพราะว่าอะไรจานเบรกเวลาในสนามมันขับด้วยความเร็วมากจานเบรกมันร้อน
ใช่ใช่ใช่
ช่วยช่วยระบายความร้อนแต่เนี้ยเราอะใช้ไม่ได้หรอก เน้นสวย
ใช่ครับ
สวยอย่างเดียว
อ่ะมาดูข้างบนเลยมีอะไรบ้างครับ
ข้างบนก็
ข้างบนนี้
ข้างบน ชิวเนาะ ชิวนี้ก็ชิวธรรมดาแต่ตอนแรกๆที่ซื้อ ชิวธรรมดา ตอนแรกชิวเป็นชิวสโมกธรรมดายังไม่มีติ๊กกงติ๊กเกอร์เลย ที่ใช้มาประมาณสองปีสามปี ก็ไปให้ร้านเอ็นไบอ่ะเขาแปะติ๊กเกอร์ให้เพิ่มลูกเล่นหน่อยไม่อยากเปลี่ยนมันก็ดีอยู่แล้วของดีไม่อยากเปลี่ยนก็ทำนู่นทำนี่
ราคาล่ะครับราคาประมาณเท่าไหร่ครับ น่า
ชิวตอนนั้นสั่งจาก สั่งจากเว็บซื้อกับเพื่อนอยู่ประมาณหกร้อยเก้าสิบตอนนั้นออกรถใหม่ๆอะเนาะชิวก็ยังแพงอยู่ไม่เหมือนตอนนี้ถูกลง ตอนนี้มันเสร็จ น็อตไทเท น็อตไทเทตัวละสามห้าสี่สิบห้าบาทครึ่งคันก็บวกเอาว่าประมาณเท่าไหร่ แล้วบางตัวก็ราคาไม่เท่ากันถ้าตัวใหญ่ก็แพงกว่า อันนี้อันนี้ผมชอบมากเลย อันนี้ชอบมากอ่า
อันนี้เป็น
มองอันนี้ นี่อุดกระจกคาร์บอนแท้
เป็น
งานอุดอุดกระจกคาร์บอนแท้อันนี้ก็เจอ Shopee อันนี้ ถูกหน่อยมันเหมือนเป็นงานที่แบบว่า จะเรียกว่างานงานดิบไหมมันก็ ไม่ไม่เชิงแต่ก็ทำออกมาดีร้านเขาทำออกมาดีมากครับ ไม่แพงด้วยทีนี้
พอชมหนะครับ
น็อต
ประมาณนี้เลยครับ
ใช่ครับ ไหนอีก
แล้วก็ชุดหน้าเลยมีอะไรบ้างครับ
นี่ ชุดหน้า ชุดหน้า ก็อ่าไม่มากครับ ก็แค่เน้นสวยงาม เอานี่ก่อนแล้วกันการเบรก การเบรกธรรมดา แต่ผมชอบรุ่นนี้เพราะมันปรับได้เนี่ยสังเกตไหมมันจะปรับได้
ใช่
ก็สังเกตถ้าเกิดเราใส่ของ อาร์ สิบห้า ที่ตัวที่ราคาที่พับไม่ได้ราคาถูกหน่อยมันจะสั้นกว่า มันจะสั้นกว่าสำหรับผมว่าใส่ตัวยาวดีกว่ามันจับมันจะสบายกว่า
ใช่
feel มันจะดีกว่ามันเหมือน มันจะดีกว่าแต่ถามว่าแข็งแรงมันก็ตามราคาไม่ได้ราคาหลัก หลายพัน นะ แล้วก็อันนี้ซื้อจากศูนย์ ซื้อมาสามร้อยเก้าสิบฝากระปุกฝาแค่ฝาปิดชิ้นเดียวนะ ชิ้นเดียวนะสามร้อยเก้าสิบ น็อตไทเทตัวละสามสิบห้าสี่ห้าบาทจำไม่ได้แล้วแต่สองราคานี้แน่นอนอันนี้ก็น่าจะแพงหน่อยซื้อมาคู่กัน นี่ซื้อมาคู่กันไทเทประมาณร้อยหกสิบมั้งสองข้างไทเทไทเท ตัวหัวโช้ค อ่าตัวแผงกลางอันนี้ซื้อจากศูนย์โอ้นี่ใส่มานานมากอยากเปลี่ยนแต่ว่า มันก็ยังสีก็ยังสดอยู่ก็เลยยังไม่เปลี่ยนซื้อมาสามร้อยเก้าสิบเหมือนกันชิ้นนี้
อ๋อนี้
ชิ้นนี้ ชิ้นนี้จำไม่ได้ว่าซื้อจากใคร
ทีเด็ดเลย เคียบคาร์บอน
ซื้อจาก พี อาร์ หก ปีหรือเปล่าไม่มั่นใจ เออนั่นแหละแต่ชิ้นชิ้นเนี้ยเป็นผมว่าชอบโดนมาถูกหน่อยตอนนั้นเขาเป็นโปร เหมือนเขาร่วมร่วมมือกับร้านโอจังหวะเนี่ยแหละ ชิ้นเนี้ยประมาณห้าครอบแผงคอ คาร์บอน แล้วก็อันนี้ เบ้ากุญแจมันตอนแรกมันเป็นสีน้ำเงินพอดีเป็นสีน้ำเงินแต่เนี่ยมันซีดพอซีดทีเนี้ยผมจะซื้อใหม่แหละแต่ว่า ของมันดีอยู่แล้วอ่ะ ใช่ไหมผมก็เอ๊ะ จะซื้อใหม่ก็เสียดายว่ะจะทำสีก็กลัวทำไม่สวยเป็นคนใจร้อน
ใช่
ผมก็แบบว่าเออมีติ๊กเกอร์ Kevlar เหลือก็เลยมาแปะให้มันดูมืดๆส่วนอันนี้ นี่ก็มองดีๆนึกว่าเป็นคาร์บอนไม่ใช่นะถ้าใกล้ๆมองเห็นมันจะเป็นสติกเกอร์ สั่งจากคนในเพจเนี่ยแหละครับในเพจเขาสั่งทำห้าสิบบาทเองถูกมาก แล้วชอบด้วยสวย แล้วอันนี้สงสัยว่าอะไรเอ่ย กระจกมองข้างครับ กระจกมองมองได้จริงนะอันนี้มองได้จริงๆมองได้จริงๆแล้วก็ จะมีคนสงสัยว่า
ติดทำไม
เข้าเข้าด่านโดนไหม ผมไม่รู้นะผมไม่รู้นะแต่ผมมาเข้าสน.บางมุงพาง เจอด่านสามรอบเขาเรียก น้อง รถสวยจังเลยขอดูพี่ยาใบขับขี่หน่อยดูเสร็จปุ๊บกระจกทำไมไม่ใส่ผมบอกว่าพี่เนี่ยกระจก ไหนเนี่ยนะเห็นไหมเนี่ยบอกเห็นครับพี่พี่ลองยืนข้างๆนี่แล้วก็ตั้งตรงปุ๊บเนี่ยเห็นไหมผมยังเห็นพี่อยู่เลย เขานึกว่าผมกวนตีนแล้วผมเห็นจริงๆผมก็บอกว่าอ๋อไปไปไป ก็เลยไม่ว่าอะไร
ก็ ถือว่ายังได้อยู่เนาะ
ยังได้อยู่
แต่เป็นบางด่านเนาะ
อ๋อนี่ของเล็กหน่อยนกทองสายคลัตช์
แต่
นี่ ปั๊มปั๊มอะไรทำไมไม่ต่อข้างหน้ามาต่อข้างล่างปั๊มหลอก
ทำหลอก
<laughs> บอนใช่เพราะ pure คาร์บอนไม่ไหวอ่ะเราเน้นแต่ว่าสบายกับใส่สวยสบายกระเป๋าไม่เดือดร้อน
แพงแพงแพง เกี่ยวคาร์บอนแพง
ใช่ แล้วก็สายเบรกหลัง ของ Racing Boy
ไหนครับขอชมนะครับ
อันนี้นี่ ของ Racing Boy เพราะว่าพวกระบบสายเบรกสายคลัตช์ผมพยายามจะไม่เล่นของเทียมเพราะว่า มันมันถึงชีวิต มันก็ไม่แพงมากผมก็เลยเออเอามาเพิ่งจะใส่ได้ไม่นานซื้อจากร้าน พี อาร์ หก ดี นี่แหละครับ ใช่เฮ้ยคนนึกว่าเนี่ย แลมโบ้ไม่ใช่นะสติกเกอร์ สาม เอ็ม
<laughs> ติ๊กเกอร์ตาม
หลอกจะสวย แล้วก็ มีฝาครอบน็อตนิดหน่อย กาด ไม่ใช่กาดดิครอบ ครอบท่อคือผมอะ แต่ง ไม่อยากโดนตำรวจจับไม่อยากเปลี่ยนท่อเพราะว่าเปลี่ยนท่อ คนแรงคนแรง
แรง
ไม่อยากเปลี่ยนท่อเพราะว่าตำรวจนะเนาะปรับโดนหกเจ็ดร้อยโดนพันหนึ่งไม่อยากมีปัญหากับตำรวจ เลยใส่อย่างนี้ใส่สวยงาม เออ ก็ นี่ข้างนี้
มาดูข้างนี้ครับ
อ่ะ เอา ข้างนี้ ข้างนี้ จะมี ก็หลักๆโซ่สเตอร์ ของ X-Lite แล้วก็ชิ้นนี้นี่ผมว่าเนี่ยยังไม่มีใครใส่มองใกล้ๆยังไม่มีใครใส่ชิ้นนี้มาจากประเทศจีน ผมรอสิบห้าวัน มันเป็นตัวเหมือนเป็นแผ่น แผ่นสำหรับว่าใส่ตรงช่องว่างระหว่างอันเนี้ยผมไม่รู้เรียกว่าอะไรนะตรงสเตอร์แล้วใส่น็อตแล้วมันก็จะทับลงไปก็ดูสวยผมใส่ว่ามันไม่ซ้ำใคร นี่โซ่เขียวมะนาวท้อนแสง สภาพจะเยินหน่อยนะไม่ได้ล้าง แล้วก็ บังโซ่ บังโซ่นี่ไม่ใช่คาร์บอนนะผมเอาติ๊กเกอร์หุ้มเองนั่งเป่าหุ้มเอง
อืม
แล้วก็โช้ค วาย เอส เอส โช้ค วาย เอส เอส ซื้อที่สามสองศูนย์ service ฟรี
ราคาล่ะครับ
อยู่ที่ประมาณ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบถ้าจำไม่ผิด
โอ้ ถือว่าแพงอยู่นะสามพัน
ครับผมแต่ว่าโหดีมากถ้าเปลี่ยนนะผมเราอยากให้เปลี่ยน เพราะอันนี้ไม่ใช่ตัวท็อปนะตัวรองท็อปตัวท็อปจะเป็นแท้งสีทองปรับ rebound ได้ประมาณห้าพันกว่าบาท ใช่ห้าพันกว่าบาท และแต่ของผมว่ามันปรับไม่ได้เวลาปรับต้องไปให้ร้าน service ตั้งให้ปรับแข็งปรับอ่อนอีกโหถ้าเปลี่ยนผมว่าดีเพราะว่าเวลาเข้าโค้งเข้าโค้งนิ่มมีข้อแตกต่างแล้วว่านิ่มนิ่มจริง
อันนี้งานคาร์บอน
คาร์บอนเป็น เป็นพลาสติก เอ บี เอส คาร์บอนธรรมดาครับ ธรรมดาก็อันนี้ซื้อถูกหน่อย Shopee ประมาณสองร้อยห้าสิบ แล้วก็ไฟท้ายกลางคืนมองจะเหมือน อาร์ วัน ถ้าก้มมองดีๆ นะอันนี้โหเลอะขับรถมาลุยมองดีจะเป็นเหมือน อาร์ วัน อันนี้เป็นงานดิบ
ใช่ครับ
ในเฟซเหมือนกัน ก็พอได้อยู่ครับไม่สวยมากมายแล้วท้ายสั้นท้ายแบบว่าท้ายพับไม่ใช่แม่เหล็ก โอเคแล้วก็ ยังไม่หมดนี่อีก เกียร์โยง เกียร์โยงผมยังใช้ของเดิม แต่ผมใส่ก้านแต่ง แอบแอบเล็กน้อย ก้านแต่ง
สีทอง
สีทองใช่ครับ ซื้อจากศูนย์ศูนย์มีขายอยู่ ศูนย์มีขายอยู่
อ่ะลืมดูเลยอันนี้บังโซ่
สองร้อยเก้าสิบ อ่าบอกไปแล้วอันนี้เป็นชิ้นชิ้นของเดิมนะ แต่ผมเอาไปหุ้มเอง แล้วก็
แล้วก็
อืมไม่มีอะไรแล้วเนาะ
ไฟเลี้ยว อันนี้เป็น
อันนี้เป็นไฟเลี้ยวซื้อจากสามสองศูนย์ผมเห็นมันก็สวยดี ก็เลยใส่กลางคืนจะสว่างอยู่ครับ
ไฟเลี้ยว
แล้วก็ปีก ปีกอันนี้จากพี่ที่เขาขายในเฟซก็เขาเป็นงานสร้างแหละ ตอนแรกปีกทรงมันปีกทรงแรกปีกมันเป็นทรงปีก วี โฟร์ แต่ทีเนี้ยเพื่อนชน
เพื่อน
<laughs> หักก็เลยมันจะมีช่วงสองสองท่อน มีท่อนนี้ท่อนนี้มันจะยาวประมาณนี้เลย เป็นสองท่อน อันเนี้ยมันหักก็เลยส่วนที่หักอ่ะมาต่อ สาม เอ็ม มันก็เออใส่ไปก่อน
ถ้าดูข้างหน้าก็จะประมาณนี้เนาะ ดูข้างหน้า ส่วนของแต่งก็มีประมาณเท่านี้ รวมประมาณเท่าไหร่ครับที่แต่ง
ไม่เคยบวก ไม่เคยบวก น่าจะหมื่น ไม่ถึงสองหมื่นหรอก ไม่ถึง
ประมาณหมื่นปลายๆเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
รวมๆของแต่งคันนี้ก็ประมาณหมื่นปลาย
ปลาย เพราะบางชิ้นก็ไม่ได้พูดราคา
อืม
บางชิ้นไม่ได้พูดเพราะบางคนอาจจะได้ถูกกว่าอะไรกว่า
เพราะว่าแต่งมาก็ไม่ได้รวมราคารวมอะไรก็
ตามความชอบ
ใช่ก็
ตามงบประมาณ
อ่ะ ก็รีวิวเพียงเท่านี้นะครับ
ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ